โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
อาจารย์
เออ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮา
ดีครับ ฮาเฮ
เฮ
เป็นประจำนะครับพบกับผมหยองลูกหยีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
แน่นอนครับคุณผู้ชมที่ชอบรายการของเรานะครับสามารถรับชมรายการได้ถึง4ช่องทางด้วยกันนะฮะ
โอ้
ช่องทางแรกนะฮะพอใจ Channel เบาใจทีวีเพลินใจทีวีแล้วก็เย็นใจทีวีนะครับหรือท่านสามารถชมได้นะทางออนไลน์นะครับที่ www.pojaichannel.com นะครับโอ้โห
ครับผมก็บอกซ้ำย้ำเตือนเป็นประจำนะครับสำหรับท่านที่เล่นเกมกับเราในช่วงท้ายรายการช่วงแจกซ่านะครับโทร
ฮะ ครับ
02 อย่างเดียวนะครับแต่ท่านสนใจผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดก็สังเกตเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเราทีมงานของพวกเราจะเป็นผู้จัดส่งนะครับหรือโดยตรงกับผมครับ 0800224545 นะครับ
เอาล่ะครับรับทราบกันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะช่วงแรกครับไปสนุกสนานไปคลายเครียดกันกับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แก๊กแรก
แจ็คซ่ามาเรื่องราวเรื่องของโลกวิวัฒนาการ
แน่นอนครับ
เราเขาเพิ่งแสดงความยินดีกับนาซาไปเมื่อเร็วๆนี้เอง
โอ้สามารถยิงนะไปถึงดวงจันทร์ได้
ดวงจันทร์แล้วมีหุ่นยนต์ตรวจสอบแล้วว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือไม่
ครับผม ไม่ใช่ดวงจันทร์ดาวอังคาร
ดาวอังคาร
โทษทีครับผม
บางคนก็จะไปดาวอังคารบางคนก็จะไปดวงจันทร์บางคนก็จะไปไหนต่อไหนแต่รัฐบาล
แต่ส่วนใหญ่จะดาวน้อยและผ่อนน้อย
เราไปดูครับเขาไทยเราจะส่งไปที่ไหนกัน
ไปดูครับ
เฮ้ยนี่เครียดเลยนะ
เครียดเรื่องอะไร
โลกเราเนี่ยไม่ธรรมดาตอนนี้นะ
อ้าวใช่
น้ำท่วมอยู่ดีๆฝนก็ตกเห็นไหม
เขาเรียกภาวะโลกร้อน
นั่นไงตอนนี้ภัยธรรมชาตินี่น่ากลัวมากคุณรู้ไหมว่าคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนี่คือใคร
ใคร
สหรัฐอเมริกาครับ
ฉลาดยังไง
ไม่อ่านข่าวเหรอ สหรัฐอเมริกานะครับเตรียมคน1 ล้านคนขึ้นกระสวยอวกาศส่งไปอยู่ที่ดวงจันทร์ ตอนนี้เขาเต็มตัวแล้ว
นี่อ่านข่าวขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวญี่ปุ่นก็จะน้อยหน้าไงเตรียมคนอีก1 ล้านคนจะส่งไปอยู่ที่นู่นเลยดาวอังคาร ไม่ต้องโทรเลยนี่นายกเรานี่นะไม่ธรรมดานะมีไหวพริบไงเตรียมคนอีก1 ล้านคนจะส่งไปอยู่ที่ดวงอาทิตย์
เฮ้ย จะไปได้ไง ดวงอาทิตย์มันร้อน
โถจะบ้าเหรอก็ไปตอนกลางคืนสิ
ไปถึงนู่นก็เช้าพอดี
ก็ไม่ร้อนแล้ว
ติงตอง
ไปกลางคืนก็ไม่ร้อน
ใช่มันไม่มีแสงแดดนะเนาะ เอาละครับนี่ส่วนของผมเนี่ยว่าคดีต่างๆนะพี่หยองนะถ้าตำรวจจะจับคนร้ายได้ต้องมีหลักฐาน
หลักฐาน
เพราะจับได้เรียบร้อยก็ต้องเอาของกลางมาโชว์กันนะฮะอ่ะมาดูนะฮะว่าคดีของแก๊กซ่านั้นเป็นไงของกลางจะเป็นแบบไหนไปดูครับ
นี่อ่านข่าวไปดูข่าวเนี่ยนะ เวลาเขาจับยาบ้าได้เนี่ยเขาจะเอายาบ้ามาเรียงกันเลยนะ
เป็นตัวหนังสือ
เป็นตัวอักษรเป็นตัวหนังสือเขียนเลยว่ายาบ้า
ใช่
เขาเอาของกลางเนี่ยมาโชว์
อ๋อ
เหมือนจับปืนเถื่อนได้เหมือนกัน
จับปืนเถื่อนเขาทำไง
เขาก็เอามากอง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 แล้วก็เอาของกลางปืนเถื่อนเนี่ยมาโชว์
อ๋อและเขียนไว้ว่าอาวุธสงคราม
อาวุธสงครามนี่ไงแต่แปลกอยู่อย่าง
แปลกเรื่องอะไรพี่
ไอ้คดีข่มขืนเนี่ย ทำไมเขาไม่เอาของกลางมาโชว์
พี่จะบ้าเลย
ทำไมอ่ะ
เอาของกลางมาโชว์นักข่าวก็ไม่เป็นอันทำงานป่านนี้ไม่เหม็นกันทั้งโรงพักเลยเหรอ พูดถึงตำรวจที่ฮาแล้ววันนั้นหนูไปเล่นตลกใช่ป่ะสี่แยกมหาสวรรค์กำลังติดไฟแดงเลยตำรวจก็เรียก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 มอเตอร์ไซค์ที่จอด ทีนี้มันมีกลุ่มกระเทย
กระเทยด้วย
กลุ่มกระเทยขับรถมาไม่ใส่หมวกกันน็อกตำรวจบอกจอดจอดกระเทยจอดรถปั๊บเลย
จอด
คุณไม่ใส่หมวกกันน็อกคุณต้องโดนปรับ กระเทยบอกตำรวจคะจะจับหนูเลยค่ะหนูเป็นกระเทยค่ะตำรวจคะเมตตาหนูเถอะค่ะตำรวจไม่รู้ทำไงหันซ้ายหันขวาหันมาบ่อยกระเทยเลย รีบไปรีบไปเดี๋ยวตำรวจผู้ชายมาเจอ
ตำรวจก็เป็นกระเทย
มันมีเรื่องมีอารมณ์มารวยกันบ้างนะ
มันต้องมี
ครับผม
มาดูแก๊กที่3เลยไม่รอช้า
ครับ
เอาเราไปดูเรื่องราวของ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาบอกยาบ้าเนี่ยนะยามาบุหรี่อะไรมันเป็นสิ่งเสพติดฉะนั้นเราต้องไปดูเรื่องบุหรี่
บุหรี่นะ
บางคนนี่หวงมากรักมากนะ
แล้วนี่ภาษีขึ้นด้วยนะฮะคนที่สูบบุหรี่นะเตรียมตัวไว้เลย
ไปดูแก๊กนี้กันไปดูแก๊กนี้กัน
มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่จัดเลย
ฮะ ว้ายไม่ดีนะคนยุคเก่าดิสูบบุหรี่
ใช่แต่สมัยนี้ดูดมันไม่ดี
ใช่
ก็มีอยู่วันหนึ่งไปงานเลี้ยง
ฮะ
รุ่นไปปุ๊บดูดไปดูดมาดูดจนบุหรี่หมดเลยเหลืออยู่ตัวเดียว
อืม ว้าย
จะไปหาซื้อก็หาซื้อยากไง
ใช่
ถ้าเดินอยู่ในงานทำไงดีนะก็เลยแบบยังไม่ดูด
ยังไม่สูบ
กั้นใจเอาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าอยากจริงๆหรือเสี้ยนจริงๆเนี่ยถึงจะมาสูบ
โอ้โห
พอเดินไปเดินมาสักพักนึงเสี้ยนแล้วอยากจะสูบบุหรี่แล้ว
แม่
จะฟักมาสูบก็ไม่ได้
ไม่ได้
เพื่อนเต็มเลยเดี๋ยวขอสูบแล้วเราก็สูบไม่ถึงใจสิ
มีอยู่มวนเดียวด้วย
ค่อยๆย่องออกจากงานเลย
แฮะย่อง
มายืนนี่ยืนข้างพุ่มไม้
ฮะ
ฟักบุหรี่ขึ้นมาปุ๊บเตรียมจะดูดเลย
ฮะ
ยืนหลังพุ่มไม้ลมเย็นๆสักพักนึงซึ่งหารู้ไหมว่าหลังพุ่มไม้เนี่ยมีผู้หญิงนั่งปลดทุกข์อยู่
โอ้ยตกใจนึกว่ามีพระขี้
ก็ใช่อันนี้ผู้หญิงขี้อยู่
เอาเหรอ
ผู้ชายก็ฟักบุหรี่มาจะดูดเลยพอจะดูดปุ๊บไอ้นกเจ้ากรรมบินผ่านมาดันมาขี้ใส่บุหรี่
เหรอ
ตกมาตรงบุหรี่พอดีเลย
ยังมีอยู่มวนเดียวด้วย
ไอ้ผู้ชายก็ ตายแล้วแล้วมีอยู่มวนเดียวด้วยมาขี้ใส่ได้ยังไงเนี่ย ด้วยความโมโหเลยอุทานดังๆขึ้นมาเลย
ว่า
เอามันตั้งขี้เลยเหรอวะ ผู้หญิงหลังขึ้นมาได้ยินไง
ทำไงอะ
ลุกขึ้นมาเลยพูดเลย
ว่า
ให้ฉันเสร็จก่อนได้ไหม ดูสิแม่
เข้าใจผิดเขาหมายถึงจะสูบทั้งขี้นกนี่แหละ
เนี่ยฟังไม่ได้สับนะ อย่างว่าเนี่ยพูดถึงบุหรี่เนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัยอยู่แล้วนะฮะสามารถทำให้เป็นโรคต่างๆได้อย่างผมเนี่ยนะเขาเจอบุหรี่มันผมเหม็นต้องขอตัวเลยอะ
จริงๆทำไม ขอตัวหนีไปเลย
ขอตัวมันจะมาดูดสักตัวมันทนไม่ได้
<laughs>
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เราไม่เลิกแล้วครับผม
ตอนนี้คนที่ดูดบุหรี่ดูดอยู่เป็นประจำดูดแม่ไม่พอใจยังแอบไปดูดครัวเพื่อนจะขอไปหลบที่เหม็นๆที่เงียบดูดในห้องน้ำอะไรเงี้ยเขาเรียกคนตกโลก
ครับ ฮะ ตกโลกไงพี่อ๋อง
<laughs> ตกโลกไงขาดโลกคือนี้
<laughs> เออ เอาละครับ
เดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาช่วงหน้าช่วงแจกซ่ากันครับ
สักครู่เดียวครับ
โอ้ยจังหวะคิดถึงบ้านเหลือเกิน
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
โอ้โห ส่งตลอดเลยดนตรี
โอ้โหมันเลยเนี่ย
โอ้ยพอแล้วพ่อคุณ
โอ้โห
กลับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
อ่ะเราไม่รอช้าไปดูกติกากัน
ใช่ครับ
ไปดูกติกากันเลย
ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 4 แผ่นป้าย และจะเปิดตัวเลขใบแรกให้กับคุณผู้ชม ให้คุณทายว่าในป้ายแผ่นต่อไปจะเป็นตัวเลขที่มากกว่า หรือน้อยกว่า หากตอบถูกทั้ง 3 แผ่นป้าย คุณจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และในแผ่นป้ายทั้ง 5 ใบมีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละ
เอาละครับรับทราบกติกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะโทรมาได้ที่หมายเลข
ไม่
026922818 ถึง 9 ครับ
รางวัลเราไม่มีวันหมดครับถึงแม้เราจะเปิดแผ่นป้ายหมดเราก็สับใหม่ปิดใหม่เปิดแจกกันใหม่นะฮะรางวัลเรามีเป็นรถ10 ล้อเลย
แสดงว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับของรางวัลมาแล้วพี่หยอง
สายแรกมาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อสมจินเชียงรายค่ะ
มาจากเชียงรายนะครับโซนเหนือนะเจ้าพร้อมเล่นเกมค่ะเจ้า
ครับผม
ค่ะพร้อมแล้วเจ้า
พร้อมแล้วเล่นเลยนะครับเข้าใจกติกากันแล้วป้ายแรกเป็นหมายเลข6ครับป้ายต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า6ครับ
ค่ะ น้อยกว่าเจ้า
น้อยกว่านะครับมาน้อยกว่า
เป็นหมายเลข0 นะ
0 ครับ
เอาละครับ
โอ้ย้ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า0ครับ
โอ
มากกว่าเจ้า
เอามากกว่านะครับเป็นหมายเลข
มากกว่าคุณตองเปิดเลยครับ 8 โอ้โห
8 นะโอ้โห
อย่างนี้ราบรื่นแน่นอนเลยฮะ
ฮะ
เป็นหมายเลข8ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า8เจ้า
น้อยกว่าเจ้า
น้อยกว่านะเจ้า
น้อยกว่าเจ้าขอให้ถูกเจ้า
ท่านแรกโชคดีเลยหรือเปล่าโชคดีเลยครับ
โอ้
คุณสมจินจากเชียงรายนะครับ
ยสาย ครับ
มีป้าย5แผ่นป้ายของรางวัลนะครับเจนิฟูด1 2 3 4 5เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
ไปที่ห้าเจ้า
ป้ายที่ 5เลยเจ้า
ไปที่ 5นะเจ้าขอให้ได
แจกเลย้เจ้า
ขอให้ได้โอ้โห้
โอ ย
นะฮะ
คุณสมจินครับเป็นเสื้อนะครับขออนุญาตหยิบให้โชว์ขออนุญาตหยิบโชว์นะครับเป็นเสื้อ 2แบบให้เลือกนะครับ
ครับผม นะฮะ ครับผม ฮะ
เป็นเสื้อจากเป็นเสื้อแจ็คเก็ตของเจนี่ฟู้ดนะครับของนายพลคนขอนแก่นนะครับ
แล้วก็เป็นเสื้อสโมสรฟุตบอลเจนิฟูดสมุทรสงครามนะฮะคุณสมจินอยากได้แบบไหนครับ
เลือกครับ
เอาเสื้อแจ็คเก็ตเจ้า
แจ็คเก็ตนะเจ้าโอ้ติดต่อทีมงานเลยนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลย
แจ็คเก็ตเจ้านะครับ ครับผมชื่อที่อยู่เอาไว้ด้วยนะครับ
ฝากชื่อที่อยู่ไว้เลยนะครับเราแจกจริงนะครับสำหรับท่านที่ได้รางวัลก็อย่าเพิ่งรีบเร่งรีบนะฮะ1
ครับ
อาทิตย์เราจะจัดส่ง1 ครั้งนะครับสายมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อส้มจากขอนแก่นค่ะ
ส้มขอนแก่นแม่นึกว่าจังหวัดตราด <laughs> คุณส้มจากขอนแก่น
เออ อ่า
พร้อมเล่นเกมเป็นว่าครับคุณตองเลี้ยงเร็วๆครับ
เอาได้แล้วครับอะไรนะครับ
<laughs> เข้าใจกติกาคุณส้มขอนแก่นนะฮะเบาเสียงทีวีด้วยนะครับป้ายแรกผมเปิดเลยนะครับ ป้ายแรกเป็นหมายเลข1ครับคุณส้ม ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า1ครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับคุณตองช่วยหน่อยเปิด
มากกว่านะครับ มากกว่าขอให้ได้นะครับเป็น
มากกว่า เป็นหมายเลข5
เอาละครับ
เป็นหมายเลข5ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า5ครับคุณส้ม
เอาน้อยกว่า
น้อยกว่านะฮะเป็นหมายเลข
น้อยกว่าใช่ไหมครับน้อยกว่าขอให้น้อยกว่า ขอให้น้อยกว่าน้อยกว่าอีกแล้วครับโอ้ยวันนี้คุณต๋องไหลอีกแล้วนะครับเหลือเจนี่ฟูด1
2 โอ้โห เอา
2 3 4เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
เดี๋ยวครับเหลืออีกอันเดียวครับผม
ฮะ
มากกว่าหรือน้อยกว่า2ครับ
เอาเหรอ <laughs> เหลืออีกป้ายหนึ่งเหลืออีกป้ายหนึ่ง <laughs> เป็นเลข2ฮะมากกว่าหรือน้อยกว่า2ครับ
มากกว่าจ้ะ
มากกว่า
มากกว่าเนอะครับขอให้เป็นหมายเลข3เอาละครับเหลือ
มากกว่าครับเลย มา เหลืออีกป้ายหนึ่งจะแจกเลยเจนี่ฟูด1 2 3 4เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
เอาหมายเลขหนึ่งจ้ะ
หมายเลข 1 นะครับ
หมายเลข1นะครับหมายเลข1ขอให้โชคดีครับ
เป็น
เป็น
โอ้โหเนี่ยฮะได้แล้วครับ
เป็นกาแฟนาโนนะครับชนิดผงนะครับมูลค่า
ยินดีด้วยนะฮะ
450 บาทนะครับ
เอาชื่อที่อยู่ให้ทีมงานหลังไมค์นะฮะขอบคุณคุณส้มมากเลยนะฮะ
ขอบคุณคุณส้มครับ
ต่อไป
วันนี้แจกเลย2สายแรกแจกเลยทันทีนะครับโอ้โหไม่มีรอยีรอนะครับแหมเชิญเลยครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อ้อจากอุดรค่ะ
อุดรแหมวันนี้พี่น้องชาวภาคอีสานชมเราเยอะชมทางจานอะไรครับเนี่ย
พอใจค่ะ
พอใจ
โอ้จานพอใจนะฮะ
จะชมช่องไหนก็ชมนะฮะ
ครับผม
โอเคโอเค
<laughs> จานพอใจเนาะเอ้า
อ้าวเข้าใจกติกาแล้วเราเปิดเลยนะครับป้ายแรกตุ้มโอ้โห
9นะครับ
เป็นหมายเลข9เลยวันนี้แจกหมดแน่ๆฮะ
หมายเลข9 เอาน้อยกว่าค่ะ
ป้ายต่อไปครับ
ต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า9ครับ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าคุณต๋องเปิดเลยครับ
ขอน้อยกว่าครับเป็น5
เป็นหมายเลข5ครับคุณอ้อ
เป็นมากกว่าค่ะ
มากกว่า5นะครับเอาละ
มากกว่า5 เป็น1 โอ้ย
1 นะคุณอ้อเสียใจด้วยแม่
บอเป็นอย่างมืออื่นโทรมาใหม่เนาะคุณอ่อนเนาะ
คุณอ้อพลาดสายแรกนะครับแม่เรายังรอนะครับ
ครับผมครับผม ฮะต่อไปครับ
เราแจกกันไม่อั้นนะรางวัลหมดเราปิดสับใหม่นะครับแล้วแต่ดวงนะครับเพราะว่าป้ายเราไม่ได้มีการเมคการมาร์กเราสับแล้วเปิดกันเลยสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อยุ้ยสุนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์นะฮะ
คุณอีทเหรอ
คุณอีทเหรอฮะ
ยุ้ยค่ะ
ฮะ
ยุ้ยค่ะ
คุณยุ้ยนครสวรรค์นะครับเข้าใจกติกาทราบหมดแล้ว
ค่ะ
เอาละเราเปิดแผ่นป้ายแรกเลยนะฮะคุณต๋องอย่าเกะกะครับ
ครับผม
<laughs> โอเคครับ
หนึ่
อ้าว
ง หมายเลขหนึ่ง
คุณยุ้ยนครสวรรค์นะเป็นหมายเลข1ครับต่อไปมากหรือน้อยกว่า1ครับ
มากค่ะ
มากกว่าอยู่แล้วนะฮะ
มากกว่าเป็นหมายเลข
0 เลย
0 นะฮะโอ้โห
โอ้โหอันนี้มันเป็นการสับไปสับมาแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะเราแจกจริงสับกันจริงนะฮะ
แล้วแต่ดวงจริงนะครับแล้วแต่ดวงนะครับ ครับผม
เสียใจด้วยคุณ
ต่อไป
สวัสดีครับ
ค่ะ
จากจังหวัดไหนชื่ออะไรหนอ
ชื่อมุกค่ะจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
น้องมุกนะฮะ
น้องมุกจากจังหวัดจันทบุรีเหรอครับ
ค่ะ
พบเธอที่จันทบุรีคุณมุกนะฮะชมทางจานอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พร้อมเล่นเกมนะครับ
ครับแผ่นป้ายแรกเป็น
พร้อมค่ะ
หมายเลขแรกนะครับเป็นหมายเลข7ครับ คุณนุกครับต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า7ครับ
น้อยกว่าค่ะ น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าเป็นหมายเลข
น้อยกว่า7นะครับเปิดนะครับ เป็นหมายเลข3นะฮะถูกต้องนะครับต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับ
3
มากกว่าค่ะ
มากกว่าครับเปิดนะครับ
ขอให้ได้นะครับมากกว่าโอ้โหครับผมต่อไปครับ
เป็นหมายเลข6 ครับ ต่อไปเป็นหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า6ครับ
เอา น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าเป็นหมายเลข
น้อยกว่าขอให้น้อยกว่าครับแจกแจกแจกน้อยกว่าครับโอ้โห
2 เอาแล้วครับ
คุณนกโชคดีอีกแล้วนะครับเหลือเจนี่ฟูด2เจนี่ฟูด3เจนี่ฟูด4แผ่นป้ายไหนครับ
เอา3ค่ะ
เอา 3 นี่นะฮะเป็นหลักของรางวัลเป็นโอ้โห
3นะฮะคุณตองเปิดเลยครับ โอ้โหเป็นรางวัลใหญ่ซะด้วยนะครับ
นะฮะ รับเงินสด 2,000 บาทนะฮะจากนายพลคนขอนแก่นนะครับ
2,000 บาทฝากเบอร์ไว้เลยครับไปต่อทีมงานด้านหลังช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดกันสักครู่เดียวกลับมาช่วงที่2ต่อไปครับ
ครับผม ครับผม
<laughs>
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
โอ้ย
อ้าวคนดูหายไปไหนอ่ะ
ทางนู้น
เอา แหมผมเต้นน้ำเพลินเลยนะฮะคุณนุ๊กนะฮะที่ตอบรางวัลเล่นเกมของเราถูกเมื่อกี้นะฮะให้ติดต่อกลับมาใหม่นะฮะจะได้ชื่อที่อยู่ส่งจัดส่งของไปให้นะครับ
เมื่อ วางสายไปก่อนเมื่อกี้นะครับได้ของแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ
ครับผม นะฮะโทรไป 026922818 ถึง 9 แต่ถ้าจะสั่งเจนฟู้ดนะฮะสั่งที่ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะหมายเลขหรือสั่งที่เบอร์พี่ต๋องพี่หยองโดยตรง 0800224545 นะครับ
ครับถ้าเล่นเกม
มาเลยครับสายแรกครับ
02 อย่างเดียวโทรเข้ามาเลยครับกำลังรอสายอยู่นะครับ
ครับ
แต่ท่านที่สนใจเจนี่ฟู้ดก็สังเกตเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเราจะเป็นทีมของพวกเราเป็นทีมงานพวกเราจัดส่งให้นะครับ
ครับผมมาแล้วครับสายแรกนะครับสวัสดีครับ
สบายดี
สบายโอ
สบายดีพุทธชาติอีกแล้วบ่
้ แหมโทรเก่ง
แม่นแล้ว
โอ
โทรเก่ง้จริงๆ
ยเจ้าคือขยันแท้เนาะเจ้ากดเก่งแท้เนาะผู้อื่นเขาโทรบ่ติดเจ้าโทรติดเนาะ
เจ้าโทรจากเวียงจันทน์นี่เจ้าเบิ้งชัดเจนดีวอ
ชัดเจนอยู่
ชัดเจนโอ
ชัดเจนดีเนาะโอ้
โชคดี้เนาะเจ้าเนาะเอา
ย เอามาทราบกติกาแล้วเนาะ
จังได ถือว่าโทรเก่งเล่นเก่งเอา
เจ้าทราบแล้ว
ทราบแล้วเปิดเลย
เนอะป้ายแรกเป็น5นะครับเนาะหมายเลข5ป้ายต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า5
พุทธศาสตร์
เอาน้อยครับ
เอาน้อยกว่าพี่หยอง
น้อยกว่าห้าน้อยกว่าห้าขอให้น้อยกว่าเด้อพุทธศาสตร์ปั้งน้อยกว่า เป็นหมายเลข3
นะครับ ต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับพุทธชาติ มากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับ
เอามากครับ
เอามากกว่านะฮะเป็น
มากกว่าโอเคมากกว่ามากกว่ามากกว่าโอ
9 โอ
้ ย
้
เสร็จพุทธศาสตร์อีกแล้วนะฮะ
ย ครับผม ต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า9ครับ
เอาน้อยครับ
น้อยกว่านะฮะเป็นหมายเลข
น้อยโอ้ พุทธศาสตร์พุทธศาสตร์พุทธศาสตร์โอ
0นะครับโอ้
้
นี่นะดวงดีจริงๆเลยอ้าวเหลืออยู่2แผ่นป้ายหมายเลข2เจนฟูดกับหมายเลข4เจนฟูดเลือกป้ายไหน
พุทธศาสตร์
ปิดเสียงทีวีด้วยเด้อ
เอาไปไหนไปไหนเอาเร็วๆฟ้าว
เร็วๆเร็ว
เหลือเจนี่ฟูดสอง
เอาหมายเลข
เล
4
ข4พี่หยองหมายเลข 4 เป็นโอ้โห
หมายเลข 4 เปิดเลย อ้าว
นะฮะเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทนะครับดีใจนำเด้อพุทธชาติเนาะจะทั่วเก่งเนาะจะมีของดีมาเนาะ
โอ้โห อ๋อ อ๋อ
เจ้าขอบใจ
เอาชื่อที่อยู่นะฮะติดต่อหลังไมค์กับทีมงานได้เลยนะครับนี่นะฮะเล่นเกมง่ายๆสนุกคลายเครียดกับแก๊กของพวกเราแล้วโคตรมีของรางวัลกลับบ้านติดไม้ติดมือกันไปแต่ว่าเราจะจัดส่งนะภายใน1อาทิตย์หลังจากที่รวบรวมนะฮะของรางวัลสำหรับผู้ที่เล่นเกมตอบถูกนะถึงจะจัดส่งไปให้เอาละครับสวัสดีครับ
พุทธศาสตร์
ครับสวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรโทรจากไหนครับ
ชื่อชัยครับจากจังหวัดปทุมครับ
จากปทุม
พี่ชัยจากปทุมนะฮะ
ครับผม
ข้าทราบกติกาแล้วนะพี่ชัยนะ
โอเคครับทราบครับ
เปิดเลยครับ
พร้อมเล่นนะพี่ชัยแผ่นป้ายแรกเป็นหมายเลข2นะฮะ
หมายเลข2มากกว่าครับ
มากกว่าครับพี่หยอง
มากกว่านะครับมากกว่า2เปิดเป็น7 ครับ
7 โอ้โห
7น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าโอ้โหเล่นไวมากเลยโอ้โหมืออาชีพเอา 8ครับ
ครับผม
พี่ชัยแม่
จบกันเลยจบกัน
ครับ
อยู่ที่ดวงนะพี่ชัยไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับพี่ชัยครับเอาละครับแหมนี่ฮะสนุกสนานแบบนี้นะฮะเราเนี่ยสับกันให้เห็นเลยนะครับ
โอ้โห
ต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สายหลุดนะฮะให้โทรมาใหม่นะโทรมาที่หมายเลข02เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับและถ้าอยากจะสั่งเจนิฟูดนะฮะเราจะมีเบอร์ทีมงานขึ้นอยู่นะฮะ
ทีมงาน
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรโทรจากที่ไหนครับ
ชื่อกาญจนาจันทบุรีค่ะ
กาญจนาอีกแล้วนะฮะโทรเก่งมากเลยนะฮะพร้อมแล้วนะครับ
จันทบุรีเจ้าเก่า
พร้อมค่ะ
แผ่นป้ายแรกนะครับเป็นหมายเลข
3
3นะคุณกาญจนาได้หมายเลข3ครับป้ายต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3
มากกว่าค่ะ
พี่หยองครับมากกว่าครับ
ปิดเสียงทีวีด้วยครับ
ค่ะ
อ้าว
โอ้โห
เป็นหมายเลข9ดูเหมือนจะราบลื่น
หมายเลข 9นะฮะต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า9ครับ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะครับน้อยกว่าน้อยกว่าเป็น
น้อยกว่านะฮะขอเป็นหมายเลข1โอ้โห
ราบลื่นเหลือเกิน
ต่อไปมากกว่าค่ะ
อ้าวมากกว่าครับพี่หยองเป็นหมายเลข
มากกว่าโอเคอ้าวแจะอ้าวน้อยกว่าโอ้ย
0 โอ้โห แม่นิดเดียวจริงนะฮะนี่เขาบอกว่าดวงนะไม่เป็นไรครับคุณกาญจนา
มันแล้วแต่ดวงสับไปสับมานะฮะแล้วแต่ว่าใครจะโชคดีนะครับแม่
พรุ่งนี้ก็โทรมาใหม่นะครับนี่นะฮะเกมสนุกสนุกแบบนี้ช่วงบ่ายนะฮะกับบ่ายซ่าเฮนะครับท่านโทรมาได้เลยนะ 026922818 ถึง 9 ถ้าจะสั่งเจนฟู้ดนะฮะสั่งในช่วงที่เรา on air นะฮะหมายเลขพี่หยอง 0800224545 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรโทรจากไหนครับ
โอ้ยหล่น
ฟ้าค่ะ
ฮะ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าจากจังหวัดตากหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะแหมไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยววันนี้จะเอาให้ได้
แหมโทรติดง่ายเหรอครับ
ไม่ค่ะแต่วันนี้จะเอาให้ได้ไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้เลย
อ๋อเหรอไม่เคยได้อ่ะขอให้โชคดีนะฮะอ่ะพร้อมครับเกมแรกนะ
ไม่เคยได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ฮะแผ่นป้ายแรกครับเป็นหมายเลข8
หมายเลข8 เอา
ระวังหล่นระวังหล่นนะ อันนั้นแจกไปแล้ว
หมายเลข 8 นะฮะต่อไปป้ายต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า8ครับ
เอาน้อยกว่า
น้อยกว่าครับพี่หยองครับ
น้อยกว่านะครับ ขอให้น้อยกว่าขอน้อยกว่าครับ เป็นหมายเลข4ครับ
หมายเลข 4ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า4ครับ
หมายเลข เอา
เร็วครับ
สี่
แล้วแต่
เอามากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับ
มากกว่านะขอให้ได้ครับ
ขอให้มากกว่าขอให้มากกว่าเอา
เอาละครับได้หมายเลข7มากกว่าครับต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า7ครับคุณฟ้า
เอาน้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะครับ
น้อยกว่า7 นะฮะจะน้อยกว่าน้อยกว่าหรือเปล่า
ขอให้น้อยกว่าขอให้น้อยกว่า ก็น้อยกว่าโอ้
น้อยกว่าโอ้โห
หมดกัน หมด
นะฮะก็ถือว่าโชคดีวันนี้นะฮะแผ่นป้ายสุดท้ายที่เหลือนะครับเจนุพุทธ2เป็นของรางวัลเป็น
เป็น
โอ้เงินสด 1,000 บาทนะครับจากเจนิฟูดของเรานะฮะ
ฮะ
นะติดต่อชื่อที่อยู่หลังไมค์ให้ทีมงาน
ค่ะ
ฮะ
นะฮะคุณฟ้าก็สมใจนะฮะโทรมาเล่นหลายครั้งเพิ่งจะได้ของรางวัลนี้นะฮะสบายๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมรับรองเลยว่านะฮะ
ของหมดเลยพอดีเลยนะฮะเวลาก็หมดพอดีวันนี้แจกดีจริงๆเลยนะ
วันนี้นี่คือถือว่า เล่น <laughs> คุณผู้ชมก็เก่งด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็เก่งด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะ
ฮะ แม่อันนี้นะ บอกซ้ำย้ำเตือนนะครับท่านที่โทรกันติดเก่งๆเนี่ยเราต่อไปเราอาจจะต้องมีการแม่แบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง
ครับ เหมือนว่ากระจายนะฮะคนที่ได้ซ้ำบ่อยๆนะภายใน1อาทิตย์นะฮะเราก็จะกระจายให้คนอื่นบ้างนะฮะถือว่าเราอยู่ด้วยกันร่วมสนุกด้วยกันนะฮะได้ของติดไม้ติดมือไปนะฮะอย่าลืมนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
สนใจ ฮะ
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะพี่หยองสามารถชมรายการของเราได้ถึง4ช่องทางนะครับพอใจ
ครับผม นะฮะ
Channel นะฮะเพลินใจทีวีเบาใจทีวีแล้วก็เย็นใจทีวี
ฮะ
วันนี้นะฮะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับผมต๋องชวนชื่น
ผมหยองลูกหยีครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>